สวัสดีครับผม มื้อนี้ส่งงานแล้วแล้วก็ ออกมาด่วนสวายครับ มื้อนี้มาครับ มินิ ท้ายไม้มงคลครับ ล่างลอย ล่างลอย ลอยสิบห้าครับ ทิมปลายสามสิบห้าชัก หกสิบห้าครับ ปีกสี่สิบห้าโลเลยลูกปืน มื้อนี้ก็ มาด่วนครับ สวายครับ ระยะไกลครับผม สี่สิบเมตรพุ่นละครับพุ่นละครับพุ่นคือบอนอยู่พุ่นละ ก็ยิ่งเดาไว้แล้วครับเสือนฟุก หานไปยิ่งหานไปถือโตนก็ลังสิขึ้นบ่อน ตัวมันบ่อน ถือบ่ถือก็สร้างมัน มันดุนไปน้ำกันครับผม ซ้ำคำ บ่อนไก่ครับ หามันฟุกสันดอกว่า บางตัวมันบ่อนแล้วมันก็ลงซาก็มีเฮือน เชื่อมันท่านสันดอกต้องยิ่งเพื่อขัว ล่มพัดลูกดอกไปลงใส่ ฮึบฮึก ลงใส่เป็นตะถืออยู่ได้ป่าตัวใหญ่ไปอย่างก็บ่ถือวะ ถือก็ยังสิเขาว่าเขาหรอก อยู่ ก็รถถีบระเดียน บักโดวะ ให้ยกขึ้นยางแล้วพอดี เอาละ เสร็จละ โอ้ยถือมานอน โอ้ยนี่มันถือ นี่ยังไงซ้ำมาถือวะโอ้ โอ้ยดึงขึ้นมาหลดว่ามันของต้นยกบ่ต้องดึงก็ได้ เดี๋ยวสิสับ นี่ยังวะเดี๋ยวลงไปเอาดีกว่า ยังวะซ้ำระยะนี่บ่ถือเซยบ่ จะจ่อให้เลย สองโลวะ ลูกดอกของอยู่บนต้น โอ้ แต่เสียกบ่ขาดว่าไงอยู่ตัวนี้ โอ้ คิปเปอร์อยู่รถ ยันบาดสมองมันขาดเลย ยันเสียกบาดกะโหลกขาด มันของ เออ อ้าวกิบเบอร์ก็จะมอไซค์ ย่อมแล้วครับไม่บ่ไหวยิ่งไก่พด มวยก่อเสือกครับ เดี๋ยว สิย้ายไป ไม้ พุ่นครับโค้งโค้งสารทางพุ่น ไม้นี่กับมันนะครับ มันแบบฟุกๆอยู่ดีก็ มันอยู่ดีก็ลอยมาให้ยิ่งระยะ เผาขน หัวแตกไปครับผม เดี๋ยวผมสิย้าย ไปไม้ต่อไปครับบ่คือกับเขาบันครับผม ไปครับ ง่ายไม้ เลาะไปน้ำกัน บ่คือกับเขาบัน พุ่นละครับโค้งสารทางพุ่นละเป้าหมาย ดอดมึงปะตองไก่มุมนี้เข้าครับ มันขึ้นบ่ มัดมองไปแล้วสุดทางแล้ว สุดทางได้แค่นี้ โอ้หุ่นบอลอยู่ ตองไก่ โอ้ขึ้น ระยะปวดแขนปวดแขนม้วนเสือก ก็ขึ้นอยู่ครับ โอ้ หูจักความยืนบ่ขึ้นไกลขึ้นแล้วเว้ย